สวัสดีกันด้วยนะคะ ติดปะติดไหมติดไหม ก็สวัสดีกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Line Pay ก็อันนี้ก็เชื่อมล็อกอินกับ Facebook ไว้เรียบร้อยแล้ว ก็มาแต่งอันนี้เอา ก็จะแต่งเป็นผู้หญิงนะคะ มาแต่งตัวกันเถอะ โอ๊ยแหลก อันนี้ละกัน ต่อไปก็ผม เอ๊ะเอาทรงไหนดีอะ เน็ตก็ไม่ค่อยจะดีนะคะ ก็ถ้ามันช้าหน่อยก็ขออภัยด้วย แล้วก็ในคลิปที่จะทำตั้งแต่นี้ไปถึงเดือนกรกฎานะคะ ก็จะไม่เกิน 15 นาที เพราะว่าคลิปแรกที่เอาลงเทสดูมันดันเป็นคลิปที่มีลิขสิทธิ์ แล้วเขามาแจ้งเรื่องลิขสิทธิ์ โดนเรื่องลิขสิทธิ์ไปเลยจนถึงเดือนกรกฎาคมลงคลิปได้ไม่เกิน 15 นาที เพราะฉะนั้นก็ต่อไปคง part ละไม่เกิน 15 นาทีนะคะ เอาทรงไหนดี เอาทรงไหนดี เรียบไปไหม ผมตรง เอาตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้แหละ ต่อไปก็คิ้ว ผู้หญิงชอบให้คิ้วหนาเนอะ <laughs> แต่เราไม่ชอบคิ้วหนา วิบวับ ใหญ่ไปไหมตา เดี๋ยวดูก่อน สวยสวย ก็อันนี้ LINE Pay เขาก็อัปเดตกันไปแล้วเนาะ หลายคนที่เล่นอาจจะรู้ หรือไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ยสีฟ้า สีฟ้า สีฟ้า แบบไหนมันถึงจะสวยล่ะ น้ำตาลไหม ใส่บิ๊กอาย <laughs> ใส่บิ๊กอาย เฮ้ย ตานี้สวย เหมือนมีตาให้เลือกมากขึ้นเลยใช่ไหม รู้สึกตาตอนแต่งมันเพิ่มขึ้นนี่ หรือคิดไปเอง ไม่ได้เล่นนาน เอ๊ยยังไง หมดละ ต่อไปจมูก เราต้องจมูกนิดๆ <laughs> นิดเกินไปไหม จมูกอันนี้ก็ได้มั้ง ต่อไปปาก ปากนิดจมูกหน่อย <laughs> โอ้ <laughs> หน้าบึ้ง แมว <laughs> ยิ้มยิ้มยิ้ม อยากได้ปากยิ้ม <laughs> ไม่เข้ากับหน้า อันนี้ดีกว่า โอ้ขออภัยค่ะ เดี๋ยวก็เลื่อนกลับไปหาอันแรกแน่เลย ต้องเลื่อนกลับไปหาอันแรก <laughs> โอ้ ดี ชีวิต นะฮะ ไม่ใช่นะคะ นะฮะ ป้านป้าด ต้องให้มีน้ำมีนวล ต้องให้มีน้ำมีนวลนะฮะ <laughs> แต่ถ้าเป็นไฝคงไม่ดี ต่อไปก็แต่งตัว แมว ใส่แว่น แบบนี้ต้องใส่แว่น ที่คาดผมสีชมพู ต่างหู สีชมพู เข้าไหมเนี่ย ถามจริงๆ มันต้องแบบนี้ รองเท้า นี่ ชมพูมันทั้งตัว ยกเว้นแว่น แว่นสีนี้ไม่เหมาะเลย เอาสีนี้แหละ โอเค ต่อไป ไม่เอาชื่อนี้ แผ่นพิมพ์หาย นี่ไงมาละ ชื่อ โซล่าแล้วกัน ที่ให้ชื่อนี้เพราะอะไรเหรอ เพราะมันเป็นชื่อเราในภาษาญี่ปุ่นเองแหละ ต่อไป <laughs> ไม่มีรหัสอะ ช่างมัน เดี๋ยวเก็บตังค์เอาแล้วกัน อุ้ย 5,000 แล้วไงต่อ อู้ 7 นาทีแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวมี intro กับ ไอ้นี่อีก intro เริ่มกับ intro จบอีก ต้องเผื่อเวลาสินะ โอเค โอเค ไม่ชินเลยอ่ะ อุ้ย มีร้านสัตว์เลี้ยงเพิ่มมาใหม่สินะ งั้นไปดูหนังสือสัตว์เลี้ยงก่อนละกัน สมุดสัตว์เลี้ยงรวบรวมคอลเลคชันสัตว์เลี้ยงเพื่อดูว่าสัตว์เลี้ยงตัวไหนมาเล่นที่ห้องคุณบ้าง แคท แมว <laughs> รู้ไหมเป็นคนชอบหมานะไม่ใช่ชอบแมว ไหนเราต้องทำอะไรต่อ อยากนอน นี่ต้องซื้อสินะ ก็ได้ เตียงนอน เตียง เอาเตียงมาก่อน เอาเตียงที่ถูกที่สุด เพราะมีอยู่แค่5,000 หรือเราต้องออกไปทำอะไรก่อน เฮ้ย มีวางขายในร้าน ให้เลือกตรงนี้เลยเหรอ ดีดีอ่ะ ป่ะจ้ะ โอ้ค้างค้าง ตรงนี้แหละ บันทึก เมื่อบันทึกทำให้เราห้องได้เร็วกว่าเดิม โอ้โอ้10 นาทีแล้ว ช่างมันเถอะ โอเค นอนนอนนอน ปัดฝุ่นปัดฝุ่นปัดฝุ่น <laughs> นี่อะไรอ่ะ อ๋อ โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวนะค้างอ่ะ <laughs> เฮ้ยค้างค้างค้าง Help me please เกมค้าง เอาเถอะช่างมัน งั้น <laughs> ไว้ part หน้าบ้านคงไม่โล่งแบบนี้ ฉะนั้นใน part นี้ก็ขอจบไว้ตรงนี้แล้วกัน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อย่าลืมปักตะไคร้ไล่ฝนกันด้วยนะจ๊ะ บายแจ้